สนับสนุนโดย
ดาวน์โหลดเมนู เอส แอนด์ พี Butter Cake Creative Creation ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็น พี ฟู้ด ดอท คอม
สวัสดีค่ะกลับมาอยู่กับพวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
ในรายการพักจอจ้อข่าวค่ะ
พักจอจ้อข่าวค่ะช่วงนี้มาจ้อข่าวกันถึงทางด้านของนี่เลย เขาบอกมีคนจ้อมาว่าทางด้านของมาริโอ้เขาไป
อืม
tag team รวมตัวกับณเดชน์เพื่อที่จะแบนหนุ่มเคนภูมิภูมิ
โอ้
ปวดหัวมา
เคนก็บอกว่าไม่จริงนะช่วงที่แล้ว
ใช่ไหมช่วงที่แล้วเราไปถามมาแล้วนะคะ เคนบอกเลยบอกว่าเอ้ยไม่ใช่หรอกมั้ง คือเจ้าตัวเป็นคนถูกแบนอะไรเงี้ยไม่แน่ใจ
หรือเจ้าหรือเจ้าตัวไม่รู้
เออบอกเอ๊ะหรือว่าไม่รู้ตัว คราวนี้รอบนี้เดี๋ยวเราไปถามทางด้านของมาริโอ้บ้างดีกว่า
อ่า
ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยเฮ้ยเขาเขาเรียกว่าเคนเนี่ยเขามาทำให้แบบไม่ถูกใจอะไรหรือเปล่าไปแบนเขาหรอ
หรอทำไมต้องแบนวะ
เออพอไปถามมาริโอมาริโอนี่วันนี้เขาเพิ่งเปิดตัวน้ำหอมใหม่
โอ
ของเขาเขาบอกเลยว่าไม่มีอะไรนะคือเคนเดี๋ยวก็เป็นน้องที่น่ารักจริงๆแล้วก็แบบนิสัยดีด้วยไม่มีเหตุผลเลยว่าจะแบบว่าไปแบนเขาทำไมแล้วก็ตอบเหมือนกันเป๊ะเลยบอกว่าเนี่ยก็เห็นว่านัดจะไปขี่มอเตอร์ไซค์กันอยู่เออ
้ เห็นมะ แปลว่าจริง
นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังแล้วกันค่ะให้มาริโอ้เขายืนยันชัดๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แบนเคนภูมิภูมิ ไม่มีอะไรครับเคนก็เป็นน้องที่น่ารักครับแล้วก็เป็นเป็นเด็กนิสัยดีมากอะไรเงี้ยก็รู้จักกันอยู่แล้วก็ไม่รู้กันจะแบนกันทำไมครับก็สนิทกันอยู่
แล้วหลังจากที่มีข่าวมาได้คุยกับเคนไหมคะ
ไม่ได้คุยครับเพราะว่ามันมันค่อนข้างจะมันค่อนข้างจะ มันไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันครับ ว่าจะแบนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็สนิทกันอะไรเงี้ย
เห็นเคนบอกว่าเดี๋ยวจะมีนัดแบบขี่มอไซค์กันอะไรเงี้ยจะเอาเรื่องนี้ไปคุยไหมคะไปถาม
ก็คงเป็นขำๆมากกว่าครับคงไม่ได้จริงจังครับผม
มองว่าเป็นการรวมตัวกันสร้างกระแสหรือเปล่าอะ
พวกผมรวมตัวกันสร้างอะฮะไปกันใหญ่แล้วครับเพราะว่า ข่าวนี้ไม่ได้พบมาจากแบบว่าพี่ๆเขาถามมากกว่ามันเป็นกระแสมาจากไหนก็ไม่รู้อะฮะเราก็เรามันก็ไม่ใช่เรื่องจริงด้วยครับ แล้วก็ต่อให้สร้างไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาครับไม่รู้จะสร้างทำไม
เออ
เออ
ก็จริงนะคือถ้าเกิดว่าให้สร้างกระแสนี้ขึ้นมาเองเนี่ยก็ดูแบบหูดราม่าไปนานนึกว่าอยู่ในละครไม่ไหวไม่ไหว
มาริโอ้เอาเวลาไปทำงานดีกว่าเออินะบอกว่า
จร งแค่นี้งานก็ฮอตจะแย่
จริงจริงนะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้แบนอะไรแต่อย่างใดนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปจ้อเรื่องราวของสาวพลอยเชอร์มานค่ะเมื่อกี้เราเห็นมาริโอ้เขาแบบว่ามีผลิตภัณฑ์ใหม่พลอยไปให้กำลังใจด้วยเดี๋ยวจะเป็นยังไงติดตามช่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาจ้อข่าวกันต่อนะคะในรายการพักจอจ้อข่าวค่ะช่วงนี้จ้อเรื่องราวของหนุ่มมาริโอ้ยังอยู่ที่หนุ่มคนนี้ค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องราวของการเปิดตัวน้ำหอมของเขานี่แหละเรียกว่าเป็นดาราชายคนแรกเลยเนาะของเมืองไทยที่มีน้ำหอมเป็นของตัวเองปกติก็เป็นผู้หญิงิไงมีชมพู่อ้ำอะไรก็ว่าไปนี่มาพร้อมมอเตอร์ไซค์ค่ะแล้วก็มีน้ำหอมแบบว่าออกมาฉีดโชว์กันประมาณนั้นไปเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ พักจอจ้อข่าวค่ะ เออ นั่นส ใช่ นี่
ก็เรียกว่าเป็นการก้าวอีกหนึ่งขั้นของหนุ่มคนนี้ละกันแต่ว่าประเด็นมันไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้คุณผู้ชมค่ะประเด็นมันอยู่ที่ว่า นี่เลยค่ะมีหนึ่งสาวที่เขามาให้กำลังใจการเปิดตัวน้ำหอมของหนุ่มมาริโอ้เมาเลอร์เนี่ยแหละ
เออ
หลายคนบอก ใครอะกุ๊บกิ๊บหรอ
กุ๊บกิ๊บเหรอจะใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ ขอบอกเลยว่ากุ๊บกิ๊บนะไม่ได้ส่ง message ไม่อะไรมาเลยอะแล้วมาริโอก็บอกว่าก็ไม่รู้กุ๊บกิ๊บทราบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอุ้ยตายละ
นี
เออขนาดนี้เลยทีเดียวค่ะ
่
แต่หนึ่งสาวค่ะที่เราบอกว่ามาให้กำลังใจมาริโอถึงที่นี่พร้อมกับหอบช่อดอกไม้ช่อใหญ่มาด้วยนั่นก็คือสาวพลอยเชอร์มาน
อุ๊ยเขาเคยมีข่าวนี่เขากิ๊กกัน
หลายคนก็ เออหลายคนแบบอุ๊ยหรอมาแล้วเอ๊ะเรายังไงอะตกลงเป็นพี่น้องกันหรือว่าไงเพราะตอนนี้พลอยก็โสดใช่ป่ะมาริโอก็โสดใช่ป่ะก็เลยโอ้ยจ้อกันไปใหญ่เลยทีเดียวว่าแบบมาเซอร์ไพรส์หรืออะไรยังไงเอาเป็นว่าไปฟังจากปากมาริโอละกันค่ะ
เออยังไงล่ะยังไง เออ เออ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยน้ำหอมส่วนใหญ่ถ้าที่บ้านเราที่เป็นแบรนด์ของนักแสดงเนี่ยก็จะเป็นเอ่อของผู้หญิงซะส่วนใหญ่ครับ แต่ของโอ้ก็เป็นครั้งแรกที่พอดีโอ้ เหมือนโชคดีด้วยครับ แบบว่าไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับ เจอตอนที่พี่ชมเขาถ่ายอยู่พอดีอะไรเงี้ยก็ก็เลยมีโอกาสได้ลองได้ทำกับเขาครับ
วันนี้เมื่อกี้เห็นพี่สาวมาเซอร์ไพรส์ด้วย
ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพิ่งเพิ่งรู้ว่าพี่พลอยมาครับ ก็ดีใจเพราะว่าถ่ายละครอยู่ด้วยกันครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์พิเศษ
ไม่ใช่คนพิเศษเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ก็เป็นพี่สาวครับ
อย่างคนสนิทเก่าคนของเราอะค่ะเขาเคยมาแบบว่ามาแสดงความยินดีหรือยัง
ครับ ยังครับไม่มีครับ
แล้วเขาทราบไหมคะว่าน้องโอจะมีน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะทราบครับ ครับ ผมไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันครับ
แต่เราไม่ได้บอกเนาะ
หวังไหมให้เขาแบบ
ไม่ได้บอกครับ
หวังไหมให้เขามาแสดงความยินดีกับเรา
อืมก็ ก็ดีครับก็ก็ถ้าเขาแสดงความยินดีก็ดีครับ ผมก็ผมก็ดีใจเป็นเป็นโอกาสที่ดีของโอ้เลยครับ
เอ
อืมตอบไม่ค่อยถูกกันเลยทีเดียว
อ งงกันเลยทีเดียวนะคือพี่นักข่าวก็ซัดแหลกเหมือนกัน
เอ อ นะก็เป็นพี่สาวน้องชายกับพลอยไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะส่วนกุ๊บกิ๊บก็คงไม่ค่อยได้คุยกันอืมนะอ่ะแสดงความยินดีด้วยละกันกับมาริโอนะคะ
อืม นั่นสิ ใช่แล้วนะคะ